สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ เมื่อนี้แคทกลับมาเปลี่ยนยางนะคะ จากลิงหลงเป็นอย่างตอนนี้ นะดีเดตัน นะคะ นี่ยี่ห้อยาง
นี่นะครับ
ไม่ค่อยจะโปรโมทหรอกการนี่การใส่ได้ปีกว่านะคะ ลิงหลง
ลิงหยง
นานแฮง
เออลิงหยง
อย่างนี้เลย
ใจดีอยู่
เนี่ยเบิ้งสภาพปีกว่ายางอยู่สภาพนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นลิงหลงตัวนี้นะคะ โอ้ลิง เปลี่ยนเป็นดีตัน เดตัน นี่นะคะ มาเบิ้งมานะคะ
อันนี้เปลี่ยนกี่เส้นเนี่ย
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปดเซน
แปดเส้นเท่าแกเปลี่ยนให้เลย
เป็นนั่งตรงก่อน
เออ แน่นอน
อันนี้เป็นยาง ยาง สิบเอ็ด อาร์ นี่ อันนี้คือห่างที่เปลี่ยนแล้ว
นี่นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับผม
เนี่ย
ไมกริป
นี่ มาพี่จีพาเอาเบิ่งยางตัวลูก
มาดูยางลูกนะฮะ
อันนี้ คู่เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คู่วงเดือนนะคะ เบอร์คู่วงเดือนยังมาพี่ มาพี่มาพี่ อันนี้คู่กลาง นางซองเบิ้งให้นะซองไปข้างในนั่นน่ะ อันนี้คู่กลางนะคะ
เอ็นแล้ว หนึ่งปีใช่ไหมที่ใช้มา
บออันนี้ยางเปอร์เซ็นต์
เอายังเปอร์เซ็นต์
อันนี้คู่คู่กลางเนาะ อันนี้โอ๊ย อันนี้คู่ขับคู่ท้ายมาเบิ่งฟังนี่
รถมันเปลี่ยนยางเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์คนละยี่ห้อกันเลย เบิ่งเอานะคะ
นี่นะครับ
ยางรถแคทใส่หูข้างในกับอันนี้กับคู่กลาง
ครับ ไอสายผสมครับรุ่นนี้ รถสายผสม
คู่กลางนี่ก็จะสิอยู่ในห้องอยู่ได้ดอก
<laughs>
เบิ่งใส่สภาพคู่วงเดือนสิรอดบ่สำคัญล่ะ
เออ
มาเบิ่งฟังนี่
นี่ครับ ฝั่งนี้กำลังจะถอดถอดออกแล้วนะกำลังจะเอาไปใส่
เบิ่งฟังนี่นะคะ นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกล้องก่อน
โอ้ คาซี่มันใหญ่เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วไม่ไม่
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไร
คนสวยชื่ออะไร
นี่
<laughs>
ชื่อดารัตค่ะ มาพี่ไปหาเท่าแก่ก่อน
นี่นะครับนี่รถของน้องแคทนะครับผม เจอที่ไหนทักได้ครับโบกมือทักทายกันได้ คุณจะได้สามชาติกลับไป
มาดิเดี๋ยวเขาจะแก้ให้
นี่ครับทีมงานเปลี่ยนยางครับนี่สุดยอด
เขามากวนเขาเจ้าคน
ช่างฝีมือเลยเนี่ย
นั่งลงศาลา นั่งลงศาลา
เอ้เราเปลี่ยนยางที่ร้านอะไรวะ นี่นะเดี๋ยวให้ดูร้าน ไอ้แค่นี้ร้านนะ
นั่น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  เออชื่อป้ายน่ะ
นี่นะมาเปลี่ยนอยู่ที่นี่ครับนางรอง
มาพี่มาต้องพี่ นี่นะคะเท่าแก่
นี่ครับเจ้าเกะ
ดีครับ
อันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าลูกใครนะคะ มีเสื้ออยู่แล้ว
ดูหน้าดูดูหน้าดูอ่ะดูหน้าดูมีไหม
อ่าดูหน้าเออ
เหมือนไหมเหมือน
อีกคนนึงอยู่พุ่นเด้อนะ
นู่นอีกคนหนึ่งอ้วน
นี่ครับ
อ้าว
นี่
อ่ะ
เฒ่าแก่มาเอาสติกเกอร์นำแล้วเนี่ย
นี่ครับ
น
สติ๊กเกอร์ครับสาวี่แคทพ่วงซิ่ง
เอฟซีเอฟซี
เอฟ ซี
ยิ้มมากไม่ได้ฟันหรอ
นั่นน่ะถ้าไอ้คู่กับนี่ก็ได้เนี่ย
พ่อหน่อยดูหน่อย
ฮะอ่าหนูหนูถือหนูถือครับ
อ่าพี่เต๋าว่าสีไหนสวย
เจ้าสวยกว่า เอายิงก็ถือถือไว้ถือไว้
เอา
อันตัวใหม่กับตัวเก่าสติ๊กเกอร์
เอาถือ
อ่าถือไว้สองอันอันไหนสวย
ตัวไหนสวย นั่นอันไหนสวย
ใครสวยสุด ใครสวยสุด
อันไหนสวย
<laughs> ใครสวยสุด โอเค
แล้วพี่เต๋าจะเอาสีไหนไป
แม่เอานี่มา ไอ้แท้มันขอเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูปแล้วแท็กไปหา
นี่ครับ
เบิง
โอเคมาเปลี่ยนยางให้เลยโอเค
มาไอบินบินบินตรงมาจากไอวังโลงนะคะ
ไปดู อยากดูไปหาไป
พูนมาแล้วเจเจ
เจ๊
มาเองเลยครับมาเอง
มาแล้ว
ไอ้
เป็นไงสวยไหม
ทำไมตีแค่ทำไม
อย่าลง
เจมาแล้ว ปุ๊บ
นะครับ
บรรยายแน่ก็ได้
ฮะ
บรรยายแน่ก็ได้
พอแล้วมันต้องการกูหลายหรอก
มานั่งตรงศาลา
นี่ครับจีครับจี
อันนี้เจค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊
เจบินตรงมาจากวังหลวง
น้องแคทบนบนว่าอยากอยากเปลี่ยนยางให้จัดให้เลยจัดให้ตลอดไม่เคยขัด
ซีคิว
ตลอดไม่เคยขัด
ลิงหลงใส่มาปีกว่า สภาพเลย
อืมแต่แต่ก็ดีกว่านะ
คุ้มคุ้มเลย
เปลี่ยนตั้งแต่พี่ซุอยู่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 ด่านอยู่ด่าน
พอแล้ววะลูกมาให้พ่อซะ
เปลี่ยนปีหนึ่งใช้ปีหนึ่ง
ปีกว่าแล้วนะ
ยาง
ปีกว่า
เราดิเกอร์
ปีกว่า
ตั้งแต่พี่ซุขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้แต่ แต่ยางใช้ดีมากเลย
อันนี้เปลี่ยน
ใช่
อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมาเป็น
ใช่ดี ใช่ใช่ดีถึงรวดอะถึงได้เปลี่ยน
มันเป็นสภาพนี้ไว้เลยเนี่ย
ลวดไม่โผล่กูไม่อนุมัติแค่นี้แหละ
แต่แกบอกรวดไม่โผล่ไม่เปลี่ยน
มานั่งที่มีรถ
เฮ้ย ถ้าแกบอกว่าระเบิดก่อน
อะไรพ่อ
รอบรอบไอ้ถ้าถ้ารอบเนี่ยยางระเบิดก่อนเราแกบอก
อันนี้เปลี่ยนใหม่นี่สายยนต์ระเบิดเลยทีนี้
เอาเล่นไม่ได้เอาไปฝากพี่แค่เขา
เออระเบิดก่อน
ก็ว่าไป
เอาจริงๆใช่หลังได้ เอาพี่เต๋าผมตีรถไปหน่อยก่อน
เอาบอลจอพี่จะเกี่ยวเลย
เอา
เดี๋ยว
โอ้ย
รถต้องไปทำให้มันสวยวันนี้ก่อนแล้วค่อยติด
โอ้ยเบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยเด้อ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
ต้องเอารถไปหล่อเตี้ยก่อน
เดี๋ยวไปติดมอไซค์โตโน่ให้
โอ้ยเบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยเด้อ
เอาไม่มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือ
เนี่ยรุ่นหนึ่งสีแดงรุ่นสองสีเขียว
โอ้รุ่น
อ่ะเดี๋ยวเอาไปทิ้งอีแต๊ก
รุ่นไหนพิมพ์
โอ้ ย
รุ่นพิมพ์นิยมไหม
พิมพ์นิยม พระเครื่องพระเครื่องแล้วพี่
เอาเก็บเอาเก็บค่ะ
นี่เมื่อเช้าก็น้องแคทก็ไปวิ่งงานมา แล้วก็เข้าร้านร้านเปลี่ยนยางเลย
สองเที่ยว
ประมาณเมื่อเช้าวิ่งได้เท่าไหร่สอง
สองยางยังรอดมาได้อ่ะ
เออยังรอดมาได้นะ
เจียวปะ
สองเที่ยวก็พอแล้วอ่ะวันนี้เปลี่ยนยางดีกว่า <laughs> เข้ามาเลย
ขอเจเล่นไก่ ทำไมพี่แค่ทำไม
นะครับ
พี่แค่ทำไม
ได้ดี
พี่แค่ทำไม
ร้านเปลี่ยนยางก็อยู่นางรองนะครับผมนี่ครับเปลี่ยนดีครับนี่ร้าน เปลี่ยนดีมาก
ร้านดีมีร้านเดียวเขาบอก
เจริญยานยนต์ยอด
เจริญยางยนต์ให้เครดิตร้านไปเลย
ขึ้นหลัง
ขึ้นทำไมอือเออ
เนี่ย
มา
วันนี้อยู่ปอไหนแล้วเนี่ย
อยู่ปอไหนบอกเขาสิ
อยู่ปอไหนแล้ว
ปสอง
ปอสองแล้ว
ปสองค่ะหนูชื่อหนูชื่อเด็กหญิงอะไร
ชื่ออะไรเนี่ย
เด็กหญิงวราสุดาบุญหงชนชื่อเล่นชื่อน้องโดนัท
โนนัท
เปิดเรียนวันไหนคะ
เปิดเรียนยัง
หนูเปิดเรียนวันไหน
เปิดเทอมยัง
หนูเปิดเรียนวันไหน
ไม่รู้อีก
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เลยโรงเรียนปิดนานหนูลืมแล้ว
โดนัทรู้จักโควิดไหม โควิดเป็นยังไง ต่อมามาเบิ่งมาเขาเบิ่งเขาเปลี่ยนยางมา
ไป ไปดูว่าเปลี่ยนยางอีกข้างอีกฝั่งนะครับผม
มากอดไว้กอดไว้โดนัทแล้วมันจะส่งกอดไว้ ตามมาตามมา
ถ้าใครขับเจอนี่ทักได้เลยไหมนี่
ไม่เขาทำอะไรกับยาง
<laughs>
เขาทำอะไรกับยางรถสิบล้อ ไม่เขาทำอะไรกับยาง
นี่นะครับ ยางใหม่กิฟ
นี่ไงเขาทำอะไร นี่แหละแฟชั่นแฟชั่นตัวแม่
แค่เส้นแม่นะครับ
แม่แฟชั่นแม่
ไปตัว
รถรอเลยทีนี้
รอแล้วเนาะยางใหม่
ใหม่กิฟเลยรถรอเลยยางใหม่กริป
อนุมัติแล้วต้องวิ่งวันละแปดเส้นนะยางไหน
โอ้
วิ่งวันละแปดเที่ยว
วันละแปดเที่ยว โอ้
<laughs> ยางใหม่เนาะอัดเลย
ย
ใช่เขาให้ได้แปดเที่ยวต่อวัน
ไม่ โอเคพอเอาวันละแปดเที่ยวนะผมอัดยางให้แล้วเนี่ย
เขากำลัง
เขากำลังวิ่ง
มาดูนี่ครับ
อันนี้โอ้ย
นี่นะครับผม ยี่ห้อยาง สวยมาก ดอก
สวยดอกเยอะ
หนามาก
กอดไว้
ยางดีมีคุณภาพ
เนียนคุณภาพค่ะเลย น้ำมันไฮดรอลิกกันยังโอเคอยู่นะคะ ยังบอกให้เฒ่าแก่เปลี่ยนแล้วนี่ก็
อันนี้ทางอะไรเนี่ย
ถังน้ำมัน
สำหรับคนไม่รู้เนี่ยยังยังพี่นี่ไม่รู้ว่าไม่รู้เลยนี่
อันนี้น้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันดำ
อ๋อ น้ำมันดำ
เออง่ายๆก็เออน้ำมันดำอืมน้ำมันยกดำ แมวเขายกขึ้น
ต้องขนาดไหนนี่ขนาดไหนถึงถึงจะต่อไปเติมนี่ นี่เรือเรือครึ่งหนึ่งเหรอ
ขนาดไหนประมาณประมาณเนี่ย
อ๋อ เขาเติมไม่เต็มไปเลยใช่ไหม
เรียน
ตอนนี้
ไอเนี่ยมันเหลือครึ่งไง
ลดแล้ว เหลือครึ่งหนึ่ง
ถ้าเวลาเขาดำมันก็สิไหลขึ้นมาบอกเขาจริงๆไง
อ๋อ
เนี่ย
นี่ครับผม
อันนี้ก็ ถังน้ำมัน เหลือแต่แบบบอกให้เฒ่าแก่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เหลือแต่น้ำมันเครื่องเนาะ
เรือน้ำมันเครื่อง
อยาก
อืมไม่ยากโอเค
เหลือน้ำมันเครื่อง
ขอแค่พูดขอแค่บอกจัดให้ตลอดไม่เคยไม่
อ่ะแล้วลงก่อนลงก่อนปึ๊บ
เคยขัด ใช่ไหม
ก็เปิดเลย
ใช่ไหม จัดให้ตลอดเนาะ บอกพ่อเลย
อ่ะรถสิบล้อใคร
รถสิบล้อใคร
รถสิบล้อใคร
ของหนู
ของหนู
<laughs>
หนูขับไหม
ฮะ
โตขึ้นขับไหมขับเหมือนพี่แคทเขาไหม นี่จริงปะเนี่ยนี่มาขับมาอยู่มาอยู่กับพี่แคทเลยให้พี่แคทขับให้เลยทุกวันเลย
ใจ ใจรักเนาะนัดเนาะ อยู่กับแคทไหม เออ เออ เออติดแม่งอมแงม
<laughs> ติดติด
อันนี้กะ อยู่น้ำมาตั้งแต
ว่าไงจิโก
่ ขวบ ประมาณขวบ
ชื่ออะไรเนี่ย
แค่ตอนนอกครับ
ชื่อโตโน่นี่โตโน่
เอาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตักพัดลมก่อน
น้องโตโน่ครับ ร้อนนะ
มาซูมพี่โน่ทำไม มันเปลี่ยนไหมของห้องหนูเปลี่ยนไหม
ฮะ <laughs>
นะนะ เดี๋ยวเอามือไปใกล้
ร้อนนะ
ห้อนนะคะ
พัดลมโคตรใหญ่นะปิวนะไหม ตัวเล็กๆอยู่ ใช่เปล่า
มันจะปิวแล้ว
ครบยัง
มันจะปิวแล้ว
ครบยัง สำหรับคลิปนี้แคทก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าจะไปคุยธุระกับเฒ่าแก่ก่อน กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่งแล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้ว
บายบายเร็วบายบายสวัสดีค่ะเขาเร็ว
สวัสดีค่ะ
นี่ไปครับ
บ๊ายบายด้วย
ฝากติดตามน้องเขาด้วยครับ